เราโรไปปลื้มตุกสิ่งเราไม่ใช่คนทันสมัย
แต่สบาย
ส่วนเบลอตั้งแต่เช้าๆ กูจำได้เลยเด็กสู้เช้าๆเหมือนสู้ประจำเดือนมาตื้อเด็กไปเจอป้าหน้าไม่บาดใจก็ใช้พีเราตากาไว้หน่อย <laughs> จักแก่ตาย กูบีบกลางดึกนึกว่าเอ็นยุกแต่แหล่เลยใช้ป้าหน้าไม่พิดาน พออ้ามไปโรงพยาบาลเลย ทำไมพ่อไม่พารถเก๋งอะพ่อรถเก๋งหนังไม่ได้ลูกกูไม่ลงเจ็บ ไปยืมรถตู้ แม่มึงยืนกอรัวถึงโรงพยาบาลโปก ไปรุนตากีตายตุกลิ้งไปขึ้นเปล่าได้เล่า ก็มันยืนคอรัวไป <laughs> ไปถึงโรงพยาบาลหมอย่อแก่ตายหมอว่าเก่งนะผู้ป่วยรายนี้อดทนจังยืนตลอดไม่นั่งเลยวะ ไปใจโรเมียกูไม่ลง ไปถึงโรงพยาบาลหมอตามมาคุณลุงเมียคุณลุงเป็นอะไรคะกุยบอกเขาไปโจแรงกว่าตรวจเอาเองตามหมอ หมอเอ็กซเรย์เลยตับก็ไม่อักเสบ ปอดก็ไม่ติดเชื้อ วัดความดันก็ปกติ ตรวจวัดไข้ก็ไม่พบอาการไข้หมอเดินก็หัวตั้งโรงพยาบาลแล้ว อีหลุงเลยยังตรวจก็ไม่พบ ไอ้กูเขานอนเปอไม่เตะตำปลือกว่าหมอตรวจเหี่ยวตาเพื่อพบ ก้องหวายมันป่องๆมันได้รุดออกเอง
ไม่ได้โยกกันแล้วอะ
หมออันมาตึงหลอกป้าเลยตกใจกันตั้งโรงพยาบาล หมอว่าอ๋อจังสีมันต้องโกน
พอแล้วนะ เนี่ยแหลมเดี๋ยวแหลมบัญชีอยู่แบบนี้ ฉันรำคาญ ไอ้เรื่องว่าเราอะไรจำหน้านักหน้าตัวเองเวลาเบลอไม่แรง
ได้กูเบลอไอ้ได้
เบลอได้วันก่อนจะเดินเบลออยู่ติ้งแล้วกลางดึกร้องอยู่โอ้ยโอ้ยกูไม่ช่วย
วันนั้นเสด็จพ่อเป็นโรคอะไรเห็นร้องกลางดึก
โรคเบลอลูก
ทำไมอ่ะไม่ปลาดำมันลุดตึงตังอยู่แลมนึงถึงพอเอ็นรูมเย็นๆเนี่ยแต่ใจบัวค่อยใช้กันไปเลย และใช้ได้เลยพอจองก็แล้ว
ตอบไม่ออก
เดี๋ยวเดินไปปลาครั้งนึก กันพอตาโยแก่ไต พอตาบอก
ยันเล่นรอมวนยาป่านี่ว่ะ
ใจโรกูจะมีตายแล้ว
เด่นนาเสียจำหน่อย
เทตับซื้อพอเดินเข้าวันกรอกมวน พอล่วงกวาดยาอยู่พอดีว่าพอตานกำช่วยตีใกล้ผมตีจนในปลาออกเปลือ พอล่วงว่ามอกตะโยมมอกมอกมอก แหน่เรามอกไก่ และไม่อ้อมมันเลยยางเลย แกบ้าโรไปว่าพิษสิ้นตากับการซัด ใกล้กูการซัดได้ซัดนั้นนั้น
อ่ะนี่
พอไปโซมอกก็เดี๋ยวไปโรงพยาบาล พอเดินไปตื้อโรงพยาบาลพยาบาลนั่นออกมาคุณลุง
ห้ามนำอาวุธที่ของมีคมเข้าไปในเขตราชการ
มาตึงมันตกกว่าบ่อยาตกผมไม่ได้พกมันติดเยอะ ไอ้พยาบาลนั้นก็จะโยดช่วยพอเห็นกูยิ้มตุย พอโยช่วยมันเป็นปัญหากับปอทำไมไข่จองขึ้นเลยโหลเต้นที่ว่าปลาได้ร่วมมันกลับเข้าเปิด